ในตอนนี้นะครับที่มีผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มให้ความสนใจเกมนี้ หลายๆคนนะครับก็สงสัยว่าการที่ช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์ตอนเริ่มเกม หรือที่เราเรียกกันว่า Legacy Boon เนี่ยหาจากไหนเอามายังไง วิธีการไม่ยากนะครับ อย่างแรกให้เพื่อนๆเล่นจนจบเกมก่อน ด้วยการทำ quest ของ Leader ให้เสร็จนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ไปดูได้เลยนะ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมจะเด้งการ์ดเข้ามาให้เราทันทีนะครับ ตามแต่ละหัวหน้าที่เราเล่นจบนะครับ ในรอบนั้นๆนะ การ์ดจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สาย สี่ ประเภท ตามหัวหน้าที่เราเล่นจบนะครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องเล่นให้จบทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ เพื่อเอาการ์ดของแต่ละคนนะ อ่ะ บนหน้าจอนะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถกด pause เพื่ออ่านได้นะครับว่าการ์ดแต่ละคนเนี่ยมีเอฟเฟกต์ยังไงนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะครับว่าการ์ดนะครับไม่สามารถใช้ข้ามโซนได้ ถ้าหากว่ายังไม่เคยเล่นในโซนที่ยากกว่าเลย แล้วก็ไม่เคยปลดล็อกการ์ดของโซนนั้นๆนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีความยากถึง ห้า ระดับด้วยกัน Green Zone Standard Dread Nightmare แล้วก็ Lethal ใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการ์ดแค่ Standard เท่านั้น เพียวๆเลย พอเล่นใหม่ด้วยความยากของ Dread Zone หรือว่า Nightmare หรือไม่ก็ Lethal ที่มันสูงกว่านะครับ การ์ด Standard จะเลือกไม่ได้ หรือถ้าเปลี่ยนความยากระหว่างเกม การ์ด Standard นะครับจะไม่ส่งผลนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยต้องการให้เพื่อนๆนะครับเล่นจบโซนที่ยากกว่าก่อน เพื่อปลดล็อกการ์ดก่อนนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไม่อยากเสียเวลาปลดล็อกทีละโซนน่ะ คือ Dread ก็ต้องเล่น สี่ รอบใช่ไหม Nightmare ก็ต้อง สี่ รอบอีก แปด รอบแล้ว Lethal Zone ก็ สิบสอง เลยนะเนี่ย มันมันนานเกินอะทำยังไงอะวิธีการเนี่ยก็ง่ายอยู่แหละ แต่อาจจะยากสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับทำยังไงก็ให้เพื่อนๆนะครับเล่นโซนที่แม่งยากไปก่อนเลย <laughs> เล่นยากไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหากเล่นโซนที่ยากกว่าแล้วเนี่ยเวลาจบเกมนะครับ เราจะได้การ์ดของโซนที่ง่ายมาทั้งยวงเลย เพราะงั้นถ้าใครอยากได้เร็วๆ แบบรวดเดียว fast track drive through ทีเดียวพรวดมาเลย ให้เล่น Lethal นะครับ เล่นจบปั๊บได้การ์ดทุกใบ <laughs> ได้การ์ดทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ Lethal ลากลงมาตั้งแต่อ่า Nightmare Dread Zone Standard Green หมดเลยนะครับ ไอ้แบบนี้นี่แหละครับ เวลาเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนความยากกลางเกม หรือเริ่มเล่นใหม่ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าการ์ดจะทำงานหรือเปล่า การ์ดมาทำงานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเล่นยากกว่าแล้ว มีการ์ดที่ยากกว่ารองรับแล้วนั่นเองนะครับ เพราะงั้นถ้าใคร hardcore ไม่อยากเสียเวลาไปเล่น Lethal นะครับ รวดเดียวหมดแน่นอนนะครับ